กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Most News ค่ะ ในช่วงของ Science for Future นะคะ อย่างที่เราได้เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วค่ะ ว่าจะเป็นการนำเอาโซเชียลมีเดียนะคะ มาผนวกกับเรื่องของการศึกษาค่ะ ให้เกิดในเรื่องของการเรียนรู้ผ่านระบบโซเชียลมีเดียนั่นเอง จะเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
น่าสนใจแค่ไหนวันนี้ค่ะ เรามีคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งถูกเผยแพร่ค่ะ ทางด้านของสื่อออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook นะคะ เขาบอกว่ามีคนดูนะคะ มีคนติดตามกว่า หนึ่ง ล้านวิวเลยทีเดียว
โอ้โห
โอ้โห จะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ และจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ไปติดตามชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
เห็นไหมคะ คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลแล้วก็มีผู้สน่
ค่ะ ใช
ใจกว่าล้านวิวเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง
ค่ะ
เห็นคลิปนี้อาจจะไม่ชัดแต่เดี๋ยวไปฟังเสียงชัดๆของคุณครูกันเลยดีกว่านะคะ
อื ม
เพราะด้วยความสวยของครูเนี่ยเป็นที่เลื่องลือเลยนะคะ
ค่ะ
ว่านอกจากจะสวยเก่งน่ารักแล้วอัธยาศัยดีแล้วคุณครูยังมีน้ำจิตน้ำใจ
ค่ะ
อยากที่จะใช้โลกแห่งโซเชียลตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนที่รักและสนใจในส่วนของการสนทนาภาษาจีน เพราะฉะนั้นขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ
ได้ค่ะ
ไปสัมภาษณ์พูดคุยนะคะกับคุณครูอาภาสิริรติเมธากุลค่ะว่าที่มาที่ไปของการใช้สื่อโซเชียลให้เกิดประโยชน์แบบนี้ คุณครูมีแรงบันดาลใจอย่างไร ไปฟังพร้อมๆกันค่ะและจากคลิปวิดีโอที่เราได้ดูกันเมื่อสักครู่นี้จาก YouTube นะคะนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวอย่างเท่านั้นที่มีผู้ที่เข้าชมและสนใจมากกว่าล้านวิวเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ คุณครูมีภารกิจติดสอนค่ะ จริงๆแล้วตั้งใจอยากที่จะวิดีโอคอลหรือว่า Skype หรือว่า Hangout เนี่ยผ่านโปรแกรมที่คุณครูใช้งานอยู่ แต่วันนี้มีโอกาสที่จะพูดคุย และคุณครูอยู่ในสายกับเราแล้วละค่ะ ต้องขอต้อนรับคุณครูอาภาสิริรติเมธากุลนะคะ คุณครูสอนภาษาจีนจากโรงเรียนขามแก่นนคร สวัสดีค่ะ คุณครูอาภาสิริค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากจะให้คุณครูแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาภาสิริลติเมธากุลนะคะ ตอนนี้เป็นครูสอนภาษาจีนอยู่ที่โรงเรียนขามแก่นนครจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ เท่าที่ทราบมาคุณครูได้รับความสนใจมากๆในโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าในโลกออนไลน์เลยค่ะ กับวิธีการสอนภาษาจีนของคุณครู เริ่มต้นก่อนเมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสดูคลิปวิดีโอของคุณครูค่ะ การสื่อสารหรือว่าการสนทนาของนักเรียนนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในบทการเรียนการสอนของคุณครูใช่ไหมคะ หรือว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
อ๋อค่ะคือตอนในคลิปนะคะคือกำลังสอบเก็บคะแนนนักเรียนค่ะของแต่ละบทเรียนแล้วบทเรียนนี้คือจะเรียนเกี่ยวกับการทักทายค่ะ
ค่ะ อืม
โดยจะให้นักเรียนจับคู่กันสองคนแล้วก็แต่งบทสนทนาภาษาจีนแล้วก็เอามาสอบหน้าห้องค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการสื่อสารเรื่องของบทสนทนาในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของโซเชียลมีเดียเราจะเห็นได้เยอะแยะมากมาย แต่ขอสนับสนุนในแนวคิดของคุณครูนะคะ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นการเผยแพร่โซเชียลมีเดียที่มีประโยชน์มากๆ อย่างแรกเลยคงต้องขออนุญาตถามก่อนค่ะว่าภาษาจีนณวันนี้มีความสำคัญกับโลกยุคปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนคะ
คือภาษาจีนเป็นภาษาที่สำคัญมากเลยนะคะก็รองจากภาษาอังกฤษหรือว่าพอๆกันเลยค่ะคนยุคนี้คือต้องใช้ภาษาจีนนะคะเหมือนแบบ
ค่ะ ค่ะ
เป็นภาษาที่จำเป็นมากๆค่ะ
อืมก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆ เพราะว่าอย่างที่คุณครูบอกเลย
ใช่
ภาษาจีนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาษาที่รองมาจากภาษาอังกฤษ ด้วยความที่ประเทศจีนเองก็ถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องของระบบการค้าหรือว่าชาวต่างชาติที่เป็นคนจีนก็อยู่เผยแพร่อยู่ในทั่วทุกที่ทุกทั่วทุกมุมโลกเลยด้วยซ้ำไป ซึ่งใครสนใจภาษาจีน คุณครูอาภาสิริยินดีที่จะให้ข้อมูลความรู้คำแนะนำแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือแนวการสอนวิธีการสอนค่ะที่มาที่ไปของคนที่สนใจเข้ามาเรียนกับคุณครูหนึ่งในส่วนของคลิป YouTube เนี่ยต่างหาก แต่ว่าในส่วนของที่คุณครูมีการเรียนการสอนกันแบบ โต้กลับไปมาสนทนาผ่านระบบการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Hangout หรือว่า Skype ก็ตามที่มาที่ไปเป็นยังไงคะคุณครูคะ
อ๋อที่มาที่ไปก็คือ ครูอยู่ที่ขอนแก่นนะคะแล้วก็จะมีคนที่สนใจอยากเรียนด้วยเขาก็อยู่ต่างจังหวัดกันนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เลยคิดขึ้นมาว่าเราเรียนออนไลน์กันดีไหมอย่างเงี้ยค่ะผ่านโปรแกรม
ค่ะ
Skype หรือว่า Hangout
ค่ะ
แล้วพอครบสิบคนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มเปิดคอร์สสอนทันทีค่ะ
อืมอันนี้จะลักษณะคล้ายๆกับ Facebook Live ในปัจจุบันที่ที่ที่เขาเริ่มใช้กันอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือสามารถสนทนาโต้ตอบกันได้ปกติเลยค่ะ
ค่ะ
เห็นหน้ากันปกติ
แล้วนักเรียนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนคะการพูดคุยสื่อสารระบบแบบนี้
อ๋อนักเรียนก็ให้ความสนใจกันมากค่ะคือมันสะดวกสบายค่ะสามารถเรียนอยู่ที่บ้านก็ได้
ค่ะ ค่ะ
โดยไม่ต้องออกไปเรียนอยู่ที่ข้างนอกอะค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะเรียนรู้ทีนี้ประโยชน์ที่ได้จากในส่วนนี้ทั้งในส่วนของภาษาที่คุณครูได้มีโอกาสสอนนักเรียนหรือแม้กระทั่งเรื่องของประโยชน์ที่ได้จากโซเชียลมีเดียที่เราเลือกใช้แล้วคะคุณครูคะ
อ๋อค่ะก็คือยุคนี้นะคะคือยุคไอทีมันไม่มีพรมแดนอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ข่าวสารจากทั่วโลกเรารับรู้ได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็วอยู่แล้วแล้วทีนี้การสอนผ่านโซเชียลเนี่ยจะไม่ได้อยู่แค่นี้คือใครที่อยากแชร์ของเราอยากเรียนรู้ก็สามารถแชร์ได้เลยคืออยากแบ่งปันให้ทุกคนที่สนใจภาษาจีนด้วยค่ะ
อ๋อคือคุณครูไม่ห่วงวิชาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอกจาก Hangout แล้ว Skype แล้วตอนนี้คุณครูมี Live ด้วยไหมคะ
มีค่ะ
สามารถเข้าไปดูในช่วงเวลาไหนที่ที่ที่คุณครูจะ
ใน Facebook
on แอร์อยู่ตลอด
อ๋อช่วงเที่ยงอะไรประมาณเนี้ยค่ะหลังจากที่ว่างจากการสอนก็จะ on air บ้าง
อ๋อแสดงว่าก็จะมีเป็นฐานแฟนคลับของคุณครูอาภาสิริอย่างแน่นอน เพราะว่ากันว่าคุณครูสวยและน่ารักมากๆ นักเรียนโดยส่วนใหญ่เข้ามาเขาจะสงสัย หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรคุณครูบ้างคะกับภาษาจีน
อ๋อส่วนมากเขาก็จะแบบก๊อปคำพูดมาค่ะแล้วเขาก็จะถามว่าครูคะนี่แปลว่าอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
inbox มาถามทั้งทั้งที่บางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาจีนเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณครูมองว่าประโยชน์ที่ได้ที่ได้จากการใช้ช่องทางการสื่อสารแบบนี้กับเรื่องของการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันนี้มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
คือโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือโซเชียลมีเดียเนี่ยคือก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะคือเป็นสื่อการสอนแล้วปกติแล้วจะเป็นคนที่เล่นพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าข่าวสารมันจะไวก็คือมันจะทันโลกอะค่ะแต่ทีนี้บังเอิญมีความไม่มีคนให้ความสนใจจากคลิปเป็นอย่างมากก็เลยแบบรู้สึกดีใจมากอะค่ะแล้วก็อยากจะต่อยอดภาษาจีนหรือให้ความรู้ภาษาจีนผ่านทางโซเชียลเพราะว่าภาษาจีนมันมีความสำคัญแล้วก็เป็นภาษาสากลไปแล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ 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 อืม
เพราะมีทั้งทัวร์จีนอะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามาในไทยปีหนึ่งเป็นแสนๆคนมันก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับประเทศจีนด้วย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นวิธีความคิดเป็นแนวความคิดของคุณครู
ค่ะ
ถ้าหากว่ามีคนสนใจแล้วอยากจะนำแนวความคิดของคุณครูแบบนี้ไปใช้ในการสอนบ้าง คุณครูจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ได้เลยค่ะคือถ้าเราอยากจะนำไปสอนนักเรียนนี้ค่ะก่อนอื่นคือเราต้องให้การสอนแบบเป็นกันเองกับนักเรียนนะคะคือจะทำให้นักเรียนไม่เครียดให้นักเรียน
ค่ะ
happy อะค่ะนักเรียนก็จะอยากเรียนกับเราอะค่ะ
อืม ในแต่ละบทวิชาคุณครูสอนจะต้องมีเรียงลำดับตั้งแต่บทที่หนึ่งบทที่สองแล้วเวลาที่นักเรียนใหม่ๆเข้ามาคุณครูจะมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรหรือว่าสามารถที่จะใครที่มาไม่ทันในในในบทเรียนที่หนึ่งอาจจะย้อนกลับไปดูได้ อันนี้มีวิธีการติดตามในช่องทางการสอนของคุณครูยังไงบ้างคะ
อ๋อคือสำหรับนักเรียนที่สอนอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าที่เรียนออนไลน์คะ
ที่เรียนออนไลน์ค่ะคุณครูคะ
อ๋อที่เรียนออนไลน์คือถ้านักเรียนตามไม่ทันก็คือจะหลังจากสอนคนอื่นเสร็จหมดแล้วก็จะสอนนักเรียนเดี่ยวก่อนให้ตามเพื่อนให้ทันนะคะแล้วก็จะเอาดึงเข้ากลุ่มที่เรียนพร้อมเพื่อน
โอ้โห คือคุณครูเรียกว่าให้ความสำคัญกับทุกคนที่เข้ามาเป็นหนึ่งในนักเรียนของคุณครูอาภาสิริเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเรียนถาม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยอดนักเรียนที่พอจะประมาณได้ ตั้งแต่เริ่มใช้วิธีการสอนผ่านช่องทางของโซเชียลออนไลน์แบบนี้ เยอะไหมคะคุณครูคะ
เยอะนะคะคือจะแบ่งเป็นคอร์สคอร์สอะค่ะคอร์สละสิบคนนะคะพอคอร์สนี้เรียนจบแล้วก็จะเปิดคอร์สใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่คือตอนมีช่วงหนึ่งที่ไม่ค่อยว่างค่ะนี่ก็เลยเพิ่งจะมาเปิดคอร์สใหม่ก็จะเริ่มเปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ใครสนใจในเรื่องของภาษาจีน อันนี้ไม่ได้จำกัดอายุเพศวัยหรือเรื่องของระบบการศึกษาใครที่สนใจภาษาจีนสามารถที่จะติดต่อคุณครูได้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ ขอให้คุณครูเป็นหนึ่งในผู้นำทางด้านของคนที่รู้จักใช้โลกโซเชียลออนไลน์ให้เกิดประโยชน์แบบนี้ได้ ฝากอะไรถึงคนที่เรียกว่า เรื่องของโซเชียลออนไลน์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่ติดตัวแต่บางคนไม่สามารถที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เหมือนกับที่คุณครูทำอยู่ณเวลานี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
อ๋อใช่ค่ะทางโซเชียลมีเดียนะคะมันก็จะมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องด้วยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีไหมมันถูกต้องไหมไม่ใช่ว่าเราจะสามารถแชร์อะไรไปได้ทุกๆอย่างคือโลกโซเชียลมันเร็วมากอะค่ะ
ค่ะ
คือสมมติเราแชร์ไปแล้วเราไม่สามารถยับยั้งได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเราต้องคิดก่อนที่เราจะแชร์ลงไปอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าอย่างนั้นท้ายที่สุดนี้ให้คุณครูอาภาสิริทิ้งท้ายในส่วนของช่องทางการติดต่อค่ะทั้ง
ค่ะ
Facebook Live หรือว่า Skype ค่ะคุณครูค่ะ
อ๋อสามารถติดต่อได้ที่ Facebook นะคะ
ค่ะ
อายะลติเมธากุลเลยค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณครูมากๆนะคะถ้าหากว่ามีโอกาสพิธีกรทั้งสองคนรวมถึงทีมงานที่รออยู่ข้างนอกจะมีโอกาสเข้าไปปรึกษาคุณครูเรื่องของภาษาจีนท้ายที่สุดนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าวอไอ้นี่กับคุณครูนะคะขอบคุณคุณครูอาภาสิริมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ได้พูดคุยกับคุณครูอาภาสิริแล้วนะคะเดี๋ยวไปถามน้องขวัญกันดีกว่าค่ะว่าวิธีการเรียนภาษาจีนแบบนี้น้องขวัญสนใจอยากที่จะไปเรียนกับคุณครูอาภาสิริหรือไม่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องขวัญค่ะเมื่อสักครู่นี้แอบสื่อสารภาษาจีนกับคุณครูไปนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นไงคะ
ภาษาง่ายๆพื้นฐานเลย
บอกไอ้นี่ <laughs> เห็นนำท่ามาก่อนเลยค่ะ
โอ้ยรู้ด้วย อ๋อใช่แล้วค่ะต้องถามน้องขวัญเลยถ้าหากว่ามีคุณครูน่ารักแบบนี้แล้วมีน้ำจิตน้ำใจที่อยากจะเผยแพร่วิชาความรู้ผ่านทาง
ค่ะประโยคนี้ ค่ะ ค่ะ
Facebook Live ที่หลายๆคนเนี่ยใช้แต่อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างสนใจไปเป็นหนึ่งในนักเรียนของคุณครูไหมคะ
อืม ใช่ โอ้โฮขอสมัครคนแรกเลยค่ะ ตอนนี้มีที่ว่างไหมคะ
น่าจะมีนะคะเพราะว่าคุณครูเนี่ยเปิดคอร์สละสิบคนแล้วถ้าหากว่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นคุณครูมีแบบนี้ด้วยนะถ้าหากว่านักเรียนมาเรียนคอร์สนี้ไม่ทัน
<chuckles> อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วสนใจอยากที่จะรู้เรื่องหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม inbox เข้าไปด้วยถ้าแล้วคุณครูมีเวลาตอบกลับอย่างนี้นักเรียนจะไม่รักได้ยังไงแถมคุณครูน่ารักด้วยใช่แล้วค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ ค่ะ นั่นสิคะสวยใจดีด้วย คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลาเราไปเรียนก็จะมีทั้งที่เป็นแบบว่าในระบบของเอ่อดูจากผ่านทางวิดีโอหรือว่ารอบสดใช่ไหมคะซึ่งถ้าเราเรียนในรอบที่เป็นวิดีโอเราก็ไม่สามารถที่จะสอบถามกับอาจารย์ผู้สอนได้
อ่า ค่ะ สื่อสาร
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ สงสัยอะไรถามได้เลยนะคะ inbox ไปหาได้ด้วยโอ้โฮ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เอ อ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะสำหรับบุคคลหรือว่าคนที่มีแนวความคิดในการที่จะใช้เรื่องของการสื่อสารในยุคปัจจุบันในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางด้านการสื่อสารในโลกโซเชียลมีเดียแบบนี้ให้เกิดประโยชน์และคุณครูอาภาสิริก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่เรียกว่าใช้ระบบการสื่อสารทั้งเรื่องของโปรแกรม Hangout Skype หรือว่า Facebook Live ที่หลายๆคนใช้อยู่ณเวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราสองคนเป็นหนึ่งในกำลังใจให้คุณครูนั้นสามารถที่จะเผยแพร่วิชาความรู้ในส่วนของศาสตร์ภาษาจีนแบบนี้ให้นักเรียนนั้นรักและก็สนใจในภาษาแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะคะถ้าหากว่ามีโอกาสเราจะนำทริคหรือว่าความน่ารักแบบนี้ในการที่รู้จักใช้เรื่องราวของเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นำมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ช่วยกันสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้เทคโนโลยีให้โลกโซเชียลที่เราใช้ในปัจจุบันนี้มีความขาวสะอาดมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราทั้งสองคนนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เวลาของ Most News นั้นหมดลงแล้ว เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ